พระเจ้าสถิตกับท่าน และสถิตกับท่านด้วย พี่น้องครับวันนี้เป็นเช้าวันอาทิตย์นะครับ เรามาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปนมัสการพระเจ้านะครับ พระคัมภีร์ในเช้าวันนี้อยู่ในเยเรมีย์ครับ บทที่สาม ข้อที่ สิบเอ็ด ถึงข้อที่ สิบห้า แล้วก็ข้อที่ ยี่สิบสอง นะครับ เยเรมีย์บทที่สามนะครับ ข้อที่ สิบเอ็ด แล้วพระยาเวห์ตรัสกับข้าพเจ้าว่า อิสราเอลผู้กลับสัตย์ยังสำแดงตัวว่าชอบธรรมยิ่งกว่ายูดาห์ที่ทรยศ จงไปประกาศถ้อยคำเหล่านี้ทางทิศเหนือและกล่าวว่า อิสราเอลผู้กลับสัตย์เอ๋ยกลับมาเถิด พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ เราจะไม่มองดูพวกเจ้าด้วยความโกรธ เพราะเรามีความรักมั่นคง พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ เราจะไม่โกรธอยู่เป็นนิตย์ เพียงแต่ยอมรับความผิดของเจ้า ว่าเจ้าได้กบฏต่อพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้า และเที่ยวเอาใจบรรดาพระอื่นที่ใต้ต้นไม้เขียวสดทุกต้น และพวกเจ้าไม่ได้ฟังเสียงของเรา พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละ พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าลูกหลานที่กลับสัตย์เอ๋ยกลับมาเถิด เพราะเราเป็นนายเหนือพวกเจ้า เราจะรับพวกเจ้ามาเมืองละคนและตระกูลละสองคน และเราจะนำเจ้ามาถึงซีโยน ข้อที่สิบห้านะครับ และเราจะให้บรรดาผู้เลี้ยงแกะคนที่เราพอใจแก่พวกเจ้า ผู้ซึ่งจะเลี้ยงเจ้าด้วยความรู้และความเข้าใจ และในข้อที่ ยี่สิบสอง นะครับ บอกว่าบรรดาบุตรที่กลับสัตย์เอ๋ยจงกลับมาเถิด เราจะรักษาการกลับสัตย์ของเจ้าให้หาย โอ้ พี่น้องครับ นี่เป็น พระสัญญาของพระเจ้านะครับ แสดงถึงพระเมตตาของพระเจ้าที่มีต่อชนชาติอิสราเอลครับ พี่น้องเวลานั้นนะครับ เวลาผมพูดถึงอิสราเอล นับในพระคัมภีร์พูดถึงอิสราเอลและยูดาห์ พี่น้องต้องเข้าใจนิดนึงนะครับว่าในช่วงของเยเรมีย์นะครับ อาณาจักรหลังจากที่กษัตริย์โซโลมอนได้สิ้นพระชนม์แล้วนะครับ อาณาจักรของพระองค์เนี่ยหรืออิสราเอลเนี่ยแยกออกเป็นสองส่วนนะครับ อาณาจักรเหนือ เอ่อ อิสราเอลสิบเผ่านะครับ และอาณาจักรใต้ที่เรียกว่ายูดาห์อีกสองเผ่านะครับ เพราะนั้นเวลาในพระคัมภีร์ตอนนี้ที่พูดถึงอิสราเอลเนี่ยเขาพูดถึงอาณาจักรเหนือนะครับ เยเรมีย์กำลังพูดถึงอาณาจักรเหนือ ซึ่งตกไปเป็นของอัสซีเรียเรียบร้อยแล้วพี่น้อง แล้วก็อาณาจักรใต้นะครับ ซึ่งเยเรมีย์เป็นผู้ที่เผยพระวจนะอยู่เนี่ยก็คือเรียกว่ายูดาห์ พี่น้องครับ พระคัมภีร์ตอนนี้เป็นพระสัญญาของพระเจ้าครับ ที่พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะรวบรวมทั้งอิสราเอลและยูดาห์กลับเข้ามาใหม่ในซีโยนนะฮะ ในอาณาจักรซีโยนของพระองค์ในซีโยนนะครับ เยรูซาเล็มฝ่ายวิญญาณ แล้วก็พระองค์สัญญาว่าพระองค์จะประทานบรรดาผู้เลี้ยงแกะ คนที่เราพอใจแก่พวกเจ้านะ และเขาจะเลี้ยงดูเจ้าด้วยความรู้และความเข้าใจ โอ้ พี่น้องขอบคุณพระเจ้า นี่คือพระสัญญาของพระเจ้าครับ สำหรับลูกๆของพระองค์ที่ กลับมาหาพระเจ้า พระเจ้าบอกนะครับว่าจงกลับมาเถิด จงกลับมาเถิด และเราจะรักษาการกลับสัตย์ของเจ้าให้หาย พี่น้องมีคำที่ผมอยากจะไฮไลท์นะครับใน keyword ตอนนี้นะ นอกจากผมพูดที่เรื่องประวัติศาสตร์แล้วนะว่าพระเจ้าสัญญาว่าพระเจ้าจะรวบรวมอิสราเอลนะครับ แล้วก็ยูดาห์กลับมา แล้วก็พระเจ้าจะประทานพระผู้เลี้ยงให้กับเขา บรรดาผู้เลี้ยงแกะ คนที่พอใจของเรา คำคำนี้นะครับในข้อที่สิบห้าบอกว่า ผู้เลี้ยงแกะคนที่เราพอใจแก่พวกเจ้า ภาษาอังกฤษก็คือว่าภาษาเดิมนะครับ จริงๆก็คือใช้ความหมายว่าผู้ที่มีหัวใจเหมือนเราพี่น้อง นะ ภาษาไทยแปลว่าคนที่เราพอใจนะ ภาษาฮีบรูเดิมนะครับ แล้วก็ภาษาอังกฤษแปลบอกว่า after my own heart นะ หรือภาษาฮีบรูเดิมนะครับ มีความหมายว่าผู้ที่เป็นหัวใจผู้เลี้ยงเหมือนเรา นะ อิสราเอลในเวลานั้นนะครับ แล้วก็ยูดาห์ในเวลานั้นนะครับ ผู้เลี้ยงที่พระเจ้าประทานให้เขาครับ ก็คือบรรดาผู้นำนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์ ไม่ว่าจะเป็นผู้เผยพระวจนะ บรรดาผู้เผยพระวจนะครับ ไม่ ไม่ได้มีคนเดียวมีหลายคน แล้วก็บรรดาปุโรหิตด้วยพี่น้อง ทั้งกษัตริย์ ผู้เผยพระวจนะ และปุโรหิต ซึ่งควรจะทำหน้าที่เป็นผู้เลี้ยงแกะ บรรดาผู้เลี้ยงแกะที่มีหัวใจเหมือนอย่างพระเจ้า แต่เขากลับพาอิสราเอลนั้นหลงทางพี่น้อง และประวัติศาสตร์ผมสั้นๆนะครับ ประวัติศาสตร์อิสราเอลก็หลงทางมาตลอดครับ ตั้งแต่อพยพนะครับ อพยพยี่สิบสี่ เมื่อพระเจ้ากระทำพันธสัญญากับชนชาติอิสราเอลแล้วในเวลานั้นพระเจ้าแต่งตั้งเขาเป็นชนชาติแล้วนะครับ ออกมาจากการเป็นทาสในอียิปต์ ให้เขาเป็นชนชาติใหม่ ให้เขามี identity ใหม่ มีตัวตนใหม่ มีอัตลักษณ์ใหม่ ให้เขามีพันธสัญญาใหม่ ร่วมกับพันธสัญญาร่วมกับพระองค์ นะ เป็นในฐานะที่เป็นประชากรของพระองค์ ประทานบัญญัติสิบประการให้นะ เป็นเอกลักษณ์ที่แตกต่าง จากคนคานาอัน คนท้องถิ่นในเวลานั้นนะครับ เพื่อที่เขาจะรู้ว่าเขาเป็นคนของพระเจ้าจริงๆ พี่น้องถัดไปแค่ไม่กี่บทนะครับ อพยพสามสิบสองนะครับ อิสราเอลทำโคทองคำขึ้นมาครับนะ ทำโคทองคำมาแล้วบอกว่าโคทองคำนี่แหละเป็นพระที่พาเขาออกมาจากอียิปต์ โอ้พี่น้องนี่คือหัวใจของมนุษย์นะครับ เมื่อโมเสสไม่อยู่นะครับ ผู้ผู้เลี้ยงที่พระเจ้าประทานให้ไม่อยู่ เขาก็หลงทางไปนะครับ และร้ายยิ่งกว่านั้นครับ แอรอน เอ่อ แอรอนนะครับ ที่เป็น เอ่อ ปุโรหิตที่โมเสสแต่งตั้งนะครับ ปุโรหิตของพระเจ้านี่แหละ เป็น หัวขบวนเลยครับ พาอิสราเอลหลงทาง ทำโคทองคำออกมา และนมัสการบูชา รูปเคารพที่ทำด้วยมือมนุษย์ ก็คือโคทองคำ พี่น้องนี่คือประวัติของอิสราเอลนะครับ ดังนั้นในเยเรมีย์เนี่ยก็ไม่แปลกใจนะครับ เมื่อบรรดาผู้เลี้ยงนะฮะที่พระเจ้าประทานให้ไม่ว่าจะเป็นปุโรหิต ผู้เผยพระวจนะและกษัตริย์ ก็พาอิสราเอลหลงทางครับ ไม่ได้มานมัสการพระเจ้าเที่ยงแท้ แล้วก็พระคัมภีร์ที่ผมอ่านตะกี้นะครับก็พูดถึงการที่เขานมัสการพระอื่นด้วย นมัสการพระบนภูเขานะฮะ นมัสการต้นไม้ที่อยู่บนภูเขานะ ที่ที่ผมอ่านสักครู่นี้นะครับ อันนี้คือความเสื่อมโทรมครับ และการกลับสัตย์ แต่พระเจ้าสัญญานะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากลับมาหาพระองค์ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้ามาสารภาพผิดกับพระเจ้า สารภาพความผิดบาปนี้กับพระองค์นะครับ ว่าเราไม่ได้พึ่งพาพระเจ้าแต่เพียงพระองค์เดียว พระเจ้าสัญญาครับว่าพระเจ้าจะเลี้ยงดูเราอย่างดี อันนี้บทอันที่หนึ่งนะครับ ก็คือว่าที่ผมพูดถึงว่าไล่ประวัติศาสตร์มาเนี่ยก็คือบอกว่าพระเจ้าสัตย์ซื่อ นะ แล้วก็ประชาชนอิสราเอลเนี่ยรวมทั้ง เราด้วยนะครับ ที่เป็นอิสราเอลแท้ฝ่ายวิญญาณนะครับ บางครั้งเราก็ไม่ได้สัตย์ซื่อกับพระเจ้าครับ เราก็ไม่ได้มีพระเจ้าเพียงพระองค์เดียวนะ แล้วเราก็ไปนมัสการพระอื่นในชีวิตของเรา การนมัสการพระอื่นในโลกทุกวันนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปกราบไหว้พระอื่นอย่างเห็นๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปกราบไหว้โคทองคำ บางครั้งโคทองคำนั้นนะครับ อาจจะหมายถึง ตัวเราเอง นมัสการตัวเองครับพี่น้องครับ ยึดมั่นในความคิดของตัวเองเป็นหลัก ไม่เคยฟังเสียงพระเจ้านะ เอาความต้องการของตัวเองเป็นหลัก อันนี้ตัวเราเองก็กลายเป็นรูปเคารพนะครับ ตัวเรากลายเป็นโคทองคำพี่น้อง กลายเป็นรูปรูปเคารพเป็นตัวเราที่เป็นของทองคำ <laughs> เรานมัสการตัวเราเองพี่น้องครับ หรือว่า เป็นความเย่อหยิ่งของเรานะครับ ไม่ได้พึ่งพาพระเจ้า ไม่ยอมถ่อมใจลง หรือเราอาจจะนมัสการพระอื่นนะ อาจจะเป็นทรัพย์สินเงินทองที่เคยพูดหลายๆหลาย episode แล้วนะครับ การบูชาทรัพย์สินเงินทอง ให้ เงินในบัญชีเราทรัพย์สินเงินทองเรานั้นมาเป็นรูปเคารพ พี่น้องจริงๆแล้วง่ายนิดเดียวนะครับ ในการวัดว่าอะไรเป็นรูปเคารพเรานะครับ ถ้าสิ่งนั้นขาดไปเรามีความรู้สึกยังไง ถ้าเราขาดความกระวนกระวายจะมีถ้าเราขาดสันติสุข มีแต่ความกระวนกระวายใจนะครับ ให้เราลองเช็คดีๆนะครับ สิ่งนั้นอาจจะเป็นรูปเคารพของเราไปแล้วพี่น้องนะ ขอบคุณพระเจ้า พี่น้องครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ ขอบคุณพระเจ้าเราได้เข้ามานมัสการพระเจ้า ผมอยากให้เวลานี้ของเรานะครับ ได้เข้ามาสำรวจตัวเราเองพี่น้อง ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์สำรวจตัวเรานะครับ ว่ายังมีสิ่งใดไหมที่เรานั้น ไม่ได้พึ่งพาพระเจ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วยังนมัสการรูปเคารพอื่นในชีวิตของเราครับ ให้เรากลับใจใหม่พี่น้องครับ กลับใจในทุกๆวันนี่แหละครับ วันทุกๆวันอาทิตย์มาหาพระเจ้า ก็จะมีช่วงสารภาพบาปนะครับ ให้เรากลับใจใหม่สารภาพบาปกับพระเจ้าครับ เพราะพระเจ้าสัญญาครับ ว่าเมื่อเราบรรดาบุตรที่กลับสัตย์เมื่อกลับมาหาเรา เราจะรักษาการกลับสัตย์ของเจ้าให้หาย อ่า นี่คือพระสัญญาของพระเจ้านะครับ แล้วพระเจ้าสัญญานะครับว่าพระเจ้าจะประทานผู้เลี้ยงแกะ ที่มีหัวใจเหมือนพระเจ้าให้กับเรา นะ ไม่ได้แปลว่าเฉพาะคนที่พระเจ้าพอใจนะครับ คือคนที่มีหัวใจผู้เลี้ยงเหมือนหัวใจพระเจ้า พี่น้องพันธสัญญาใหม่สะท้อนอันนี้นะครับ ประเด็นที่สองที่ผมอยากจะเปิดเผยในพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับ ก็คือว่าเรามีพระผู้เลี้ยงที่ยิ่งใหญ่แล้วครับ คือพระเยซูคริสต์เจ้านะ เป็นพระผู้เลี้ยงที่ เป็นองค์ผู้เป็นเจ้าเองนะครับ และมีหัวใจเหมือนพระบิดาพี่น้อง พระเยซูเป็นแบบอย่างให้เราเห็นนะครับ ว่าการเป็นผู้เลี้ยงและที่มีหัวใจเหมือนพระเจ้าพระบิดานั้นเป็นอย่างไร เราดูเลียนแบบชีวิตพระเยซูคริสต์ได้เลยครับ แล้วพระเยซูคริสต์นะครับ ในยอห์นบทสุดท้ายนะครับ ก่อนที่ ที่พระเยซูได้ตรัสกับ สาวกของพระองค์ครับ กับเปโตร บอกว่าประโยคสุดท้ายที่พระเยซูตรัสในยอห์นนะครับ บอกว่า เจ้ารักเราหรือ เจ้ารักเราหรือ จำได้ไหมครับพี่น้องครับ พระเยซูตรัสว่าอะไรครับ จงเลี้ยงดูแกะของเรา นี่คือความหมายนะครับว่าพระเจ้าได้มอบ ผู้เลี้ยงให้กับคริสตจักรครับนะฮะอัครทูตทั้งหลายนะครับบรรดาผู้นำทั้งหลายครับที่พระเจ้าทรงเรียก ให้เขามี character หรือมีลักษณะชีวิตเหมือนกับพระองค์ครับให้เขามีทักษะมีความสามารถและที่สำคัญที่สุดเลยนะครับเขาจะมีหัวใจผู้เลี้ยงเหมือนหัวใจ ของพระบิดาเพราะว่าเขามีพระผู้เลี้ยงที่ยิ่งใหญ่คือพระเยซูคริสต์เจ้าครับที่เป็นแบบอย่างให้กับเขาแล้วในการดูแลชีวิตของเขาในตลอดที่ผ่านมาครับพี่น้องเราเช่นกันนะครับเรามีพระเยซูคริสต์เจ้านะครับเป็นพระผู้เลี้ยงที่เราเลียนแบบเป็นแบบอย่างได้พี่น้องครับสรรเสริญพระเจ้าและพระผู้เลี้ยงอันนี้นะครับพระเยซูคริสต์มีหัวใจเหมือนพระบิดาดังนั้นเมื่อเราเลียนแบบพระเยซูนะครับในการดูแลลูกแกะของพระเจ้า เราก็จะมีหัวใจเหมือนพระบิดาเช่นกันครับเพราะเราเลียนแบบทำตามอย่างพระเยซูคริสต์เจ้าครับพี่น้องครับการที่เป็นผู้เลี้ยงแกะอินภาพอันนี้นะครับที่ผมเอามาเนี่ย ไม่ได้เฉพาะเฉพาะผู้นำคริสตจักรไม่ได้เฉพาะอาจารย์ศาสนาจารย์นะพี่น้องนะอย่าเข้าใจผิดนะครับเราทุกคนต่างได้รับการเรียกของพระเจ้านะครับให้ดูแลคนบางคนพี่น้อง ครอบครัวของเรา ลูกๆของเรานะพี่น้องครับ ลูกแกะของเรานะถ้าเราเป็นหัวหน้าแคร์หัวหน้ากลุ่มเซลล์นะครับก็คือสมาชิกในกลุ่มแคร์กลุ่มเซลล์ของเราครับเราอย่าทอดทิ้งเขานะครับ อย่าทอดทิ้งฝูงแกะของพระเจ้าพระเยซูคริสต์บอกเปโตรนะครับว่าเจ้ารักเราหรือเจ้ารักเราหรือจงเลี้ยงดูแกะของเรานี่คือพระสัญญาของพระเจ้านะครับว่าพระเจ้าจะประทานบรรดาผู้เลี้ยงแกะที่มีหัวใจเหมือนพระบิดาให้กับเราในข้อที่สิบห้านะครับผู้ที่จะเลี้ยงดูเจ้าด้วยความรู้และความเข้าใจสรรเสริญพระเจ้าพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้านะครับให้เราแสวงหาความรู้ครับความจริงในพระคัมภีร์เพื่อที่เราจะสามารถที่จะนำ ลูกแกะของพระเจ้าที่พระเจ้าฝากเราไว้ให้เราดูแลครับให้เขา อยู่ในน้ำพระทัยพระเจ้า และเราจะเป็นผู้เลี้ยงนะครับที่เราเลียนแบบพระเยซูคริสต์ที่มีหัวใจเหมือนพระบิดาเราขอบคุณพระเจ้านะครับสองเรื่องนะที่ผมฝากในเช้าวันนี้นะครับหนึ่งถ้าเรายังมีพระเจ้าองค์อื่นที่ไม่ใช่พระเจ้าพระบิดาพระเจ้าพระยาเวห์นะครับให้เรากลับใจใหม่ครับ นะ กลับมาหาพระเจ้าและรับการยกโทษรับการคืนดีครับวันนี้วันอาทิตย์เราสารภาพกับพระเจ้านะครับขอพระเจ้ายกโทษเราสองนะครับเราในฐานะที่พระเจ้าเรียกเราครับให้เรานำใครบางคนในชีวิตของเราในครอบครัวของเราภรรยาเราลูกๆของเรานะหรือว่าคนที่เรามีมีอิทธิพลชีวิตของเขาอาจจะเป็นลูกน้องในที่ทำงานของเราหรือใครก็ได้ครับที่เรากำลังนำเขาอยู่พี่น้องแม้กระทั่งแล้วก็ฝ่ายวิญญาณนะครับลูกแกะของเรานะในฐานะพี่เลี้ยงลูกแกะหัวหน้ากลุ่มแคร์หัวหน้ากลุ่มเซลล์พี่น้องครับเราก็ต้องนำเขานะครับด้วยหัวใจของผู้เลี้ยงพี่น้องหัวใจของพระบิดานะครับไม่ใช่ทอดทิ้งเขาปล่อยเขาปล่อยปละละเลยเขานะครับสรรเสริญพระเจ้าให้เราเลี้ยงดูเขาครับด้วยความรู้และความเข้าใจขอบคุณพระเจ้านะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ พระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำในเช้าวันนี้ที่ย้ำเตือนถึงความสัตย์ซื่อของพระองค์พระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อพระเจ้าผู้ไม่ทอดทิ้งลูกแกะของพระองค์พระเจ้าสัญญาว่าเมื่อเรากลับมาหาพระองค์เราจะได้รับการคืนดีและเราจะได้รับการยกโทษบาปพระเจ้าสัญญาว่าพระเจ้าจะรวบรวมอิสราเอลและยูดาห์ทั้งหมดที่กระจัดกระจายนั้นเข้ามาในแผ่นดินของพระเจ้าในซีโยนเพื่อที่พระเจ้าจะประทานผู้เลี้ยงแกะบรรดาผู้เลี้ยงแกะที่มีหัวใจเหมือนพระองค์หัวใจผู้เลี้ยงให้กับเราที่จะเลี้ยงดูด้วยความรู้และความเข้าใจขอบคุณพระองค์เจ้าพระบิดาลูกรู้ว่าพระสัญญานี้เป็นจริงในพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ผู้ทรงเป็นพระผู้เลี้ยงที่ยิ่งใหญ่ที่เราสามารถเลียนแบบพระองค์ได้ขอบคุณพระเจ้าที่ลูกจะสัตย์ซื่อในการเป็นผู้เลี้ยงที่มีหัวใจเหมือนพระบิดาเหมือนอย่างพระเยซูคริสต์เจ้าขอบคุณพระเจ้าลูกอธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องครับวันนี้เราลองดูนะครับว่าใครเป็นลูกแกะของเราที่เราจะเลี้ยงดูเขาด้วยความรู้และความเข้าใจนะด้วยหัวใจของพระเจ้าหัวใจของพระบิดาหัวใจแห่งความรักสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับ